สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกับช่องพ่อภูชาแนลอีกครั้งนะฮะ ก็มีการรำ รำจบไปแล้วนะครับ FC นะครับ แต่ว่าที่แปลกก็คือนะครับ ก็จะมีคณะรถตู้นะครับ มาที่โคกหนองนา
ก็
จำปาดง
ขอให้เจ้าภาพนะครับ สมหวังนะครับ ในสิ่งที่ขอกับองค์พ่อปู่ปาริจิตนาคราชนะครับ ตลอดปีแล้วก็ตลอดไปนะครับ
นะครับ
ก็เป็น ทำเสร็จแล้ว นางรำของ
นะฮะ
กลุ่มย่าอาชินะครับ ต่อไป
ก็จะมี
ก็มีย่าอาชิ แม่พี แม่เบน น้องน้ำมนต์ น้องพลอยนะครับ แล้วก็แม่อาชิ
นี่นะครับ
อีกห้าคนนะครับ
คณะรถตู้มานะครับ
มากี่คืนแล้ว
สองคืนครับผม
มากับหลาน
ครับผม
มาจากวานอน
ครับผม
แม่ไปนอนพักผ่อนที่วานอน อ๋อ กลับมาย้อนมา
อ๋อ นี่นะครับ รถตู้มาแล้ว สองคันเลย พี่ไทยบ้านนอกก็เดินนะฮะ ร้านค้าเปิดนะฮะ นกนะฮะ รถไอติมนะครับ วันนี้ อันนี้รถกาแฟโบราณนมเย็นชาเย็นนะครับ มาที่โคกหนองนานะฮะ วันนี้มีรถเยอะมากเลยนะครับ มานะฮะ นี่ครับ มี FC มาเรื่อยๆ นะครับ แต่ผมไม่เคยแบบว่าไปร้านป้าคำใสนะครับ ที่ร้านใหม่เนาะ นี่นะครับ เดี๋ยวไปดูร้านป้าคำใสนะครับ สวัสดีครับ สบายดีครับ นี่นะฮะ สีเหลืองนะครับ อาจจะมาช้านิดนึงนะครับ ให้ FC ได้ดูกัน เยลโล่สีเหลืองนะฮะ FC ร้านนะครับ พ่อฟื้นก็อยู่นี่นะครับ กว้างๆ หน่อย นี่นะครับ พ่อฟื้นก็จะรำนะครับ แม่นบ่
รำเสร็จแล้ว
ครับ ได้กินแล้วครับ มันเพิ่งจะได้คลิปที่ 2 เนี่ยครับ นี่นะฮะ เสื้อน่าจะอุ่นมากเลยนะ เสื้อสวยด้วยนะครับ
แล้วคนไม่ได้เรื่อง
โอ้ คนก็หล่อ คนก็หล่อ นะครับ นะครับ วันนี้มี FC มาเยอะเลยนะครับ นะฮะ
จักผู้ใดโทรมา
โอ้ย โทรมาแล้วขอทวง
รับบ่ทัน
เจ้าเขียนเด้อนี่เด้อ
อ่าฮะ
มาบอกเจ้าของมาเบิ่งเอาอยู่ แล้วเขาซื้อเขียนเธอเด้อ
ครับ ทำงาน ไป เราก็ต้องทำงาน สวัสดีครับพี่อดิศร
สวัสดีครับ
งานนะ
ไอ้พี่ผมมันอยู่หน้าเสาพอดี พี่ต้องรีบกลับมานะ
สอนมาว่าสอนรู้เรื่องเราไปอยู่ข้างในเอง
โอเคครับ
ทะเลาะกับเมียเลย
ทะเลาะกันจักเทื่ออยู่บ่
บอกใคร สอนจะให้นะ สาขา 2
สาขา 3
โอ้ย จะเร่งตรงนี้ให้เสร็จ
นี่ แล้วก็นี่ อ๋อ เป็นร้านถ่ายรูปเนาะ ว่าเป็นร้านถ่ายรูป
กลางเหรอ พูดของในเลย คุยกันนะเวลาวางของวางอะไรคุยกัน
รับมือกัน
ครับมือกัน ของมันจะชำรุด ออกไปเก้าอี้กับโต๊ะนะเจ๊กาก็ออกไป
แม่ง
กะเราต้องออก
ซื้อแม่งก็วะเนี่ย
บ่ซื้อตามผู้
แม่งยิ้มแล้ว
เห
ลือแค่ทับปูนะครับอ้าว เขาละ
จามต้องกลับค่ายแล้วทำงานอยู่ ต้นไม้ก็ไม่ไปปลูกนะ
เอ้า แกบอกให้เจาะไว้อย่างเดียวลูก
ให้เจาะไม่ได้ให้ปลูก
ก็เด่นบอกให้ขุดไว้อย่างเดียว
อ้าว
แต่ไม่ให้ทีมสองรอ
พิมพ์ถุงไว้
นะครับ
รับธุรกิจเจาะ
นี่ว่าเดี๋ยวค่อยเดินน้องเดียวเดียวเลย
โอ้ย
ไอ้นี่ว่าจะลูกหมูวิ่งอย่างเดียว
ไม่ได้ใช่ไหม
กระจุยใช่ไหม
ลุงพลถึงกับยิ้ม ความรู้ทำความรู้จากลุงพล
ครับผม ผมไม่เคยทำหรอก ผมก็แหกกฎทำไหม
แล้วแต่ความถนัดนะครับ ดูดิแอดชัยยังใช้เกียงเลยอ่ะ
อันนี้เขาปูแล้ว
โอ้ความ professional
ปูแล้ว
international
ปูอ่ะ
ลุงเหมือนมือโปร
เนี่ยแตกมาแล้วครับไม่ได้ปูแล้วครับ
จะขายอะไรครับ
ร้านอุ้ยขายของ
ขายซื้อ
ร้านนะครับร้านถ่ายรูป เร่งด่วนนะครับแบบปั๊บได้เลย
ขายแผ่นป้อม
แช่เย็นมา
ขายอัญชา
ซื้อใหม่มีไหมดูในรัง
มีครับเอ็นซื้อมาอยู่ครับ
ไม่เลยกระเป๋าอะไร
เอาใหม่ของเขาอ่ะ
ปนกันมันปนกัน
ปนกันอยู่ในรังเรามีเปล่า อันนั้นเอาไว้ ของบริษัทเด้ของเหมาก็
บริษัทเอาไป เอาซื้อต่อจากเอ็กซ์ดีครับ
ซื้อต่อนะเมื่อกี้ไม่ได้บอกซื้อ อยู่เด้อ แล้วเลย กล่องเลยเหรอ ฝั่งต่อ
ทำการเซาะนะครับ
หรือเปล่า
ครับร้านลุงจิ๋มมี่นะครับ FC ครับ วันนี้ หลังจากที่ติดตั้งประตูหน้าต่างตรงนี้ขึ้นโครงไว้ก่อนนะครับ
ได้หลายใบครับ
อ่ะฮะ อารมณ์
เดี๋ยวกล้องดับก่อนนะครับ
เอารุ่นไหนอีกใบนี้ครับ
อะไรของเจ้า
ใส่สองใบใช่ไหม เออมันใส่ได้สองใบสามใบอยู่แล้วมันติดเลยนะ
ทำงานบ้านลุงจิมนะครับ FC วันนี้เสร็จแล้ว เหลือนิดเดียวเองนะครับ
ยามันก็อ่อนอย่างนี้ คัตเตอร์เราใช้ ยาแบบนี้ ดี คัตเตอร์ที่ออกใช้งานได้
ตีเจ้า ตีเจ้า
ตัวที่ทำการกรีดเซาะร่องเนี่ยก็คือเพื่อให้ใส่เข้าไปกับคานเหล็ก
มันยาก ใหญ่มากไป ยากผม
พอง่าย
นะ ลงมา หัวแสบหัวนัวดีเลย ที่ถึงใจครับเนาะ เจ้ากันเนาะ
โอ้ย
บอกคอมาหาเจ้า เจ้าเจอเราเจ้า
เตรียมยัง
เลยครับ
มาแล้วครับ เก่งเลยว่ะ ซิลิโคนนะ ซิลิโคน ยิงเข้าปุ๊บ ยิงเข้าปุ๊บ ก็โอ้ย มาดมาแล้วบาดนี้พี่น้องเอ้ย
เอายิงก็ดูแกน
ว่านี่อะไร เอาสวยงามป่ะครับ
อ้าว ยิงเลย อย่างเงี้ยมันยิงแล้ว มันเป็นรูแล้วนะ โอ้โห
ผมว่ามันเป็นเนี่ย
อันนี้ย่องมามาดแน่ เราเปไปแล้วเนาะ
ย่องไปได้ได้เกิน
มาดกำลังมา
เห็นขอบแล้วก็เห็นไหมเส้นกลาง โอ้ย ทำงานกับช่างนี่อะไรวะเนี่ย รอนนี้ไม่ต้องยิง รอนนี้น่ะ
กล้องมาพี่ เอากล้องนั่นเลย
เออ
โอ้ย ฝีมือเลยพี่ชัย มึงกินหลายๆ เลย ด้านตาดอก
ก็สูงขึ้น สูงขึ้น
เอาไปเลย
ไอ้ช่างไอ้ซื้อบ้านนะ ไปบ้านคิดหน่อย
ซื้อเหล้า
นี่ไอ้ซื้อบ้านนะ ไปบ้าน อะไรเจ้าคนเดียวนะ เอ๊ะ มันยากไหม เอา
ก่อน
ได้ก็ไปออกเอาก่อนเออ
วันนี้
เอามาให้ยืนนิ่งอยู่เทิง เอามาวางหน่อย
ไล่ตัวล่างก่อน
โอ้ย
เอาแล้ว เอาที่เจ้าสบายใจ
เร็วๆ เนี่ย ใช่
นั่งเล่นร้านป้าคำใสดีกว่า
ครับ ตัดเหรอครับ เก็บตัดไปข้างในแล้วครับ จริงๆ ก็เป็นผมจะเอาแผ่นยาวมาแล้วก็ตัดไล่ร่องเลยเหรอครับ ปาดตัดแล้วก็ปาดนี่เลย ตัวยาวมาเป็นตัวยาวเป็นนี่เลย
สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ อยู่กับช่องสอนแฟมิลี่นะครับ มาดู
สองแผ่น
ร้าน
เพราะว่ามันตัดมาอีกเส้น
ร้านลุงจิมมี่นะ FC นะ
ก็มาใหม่แล้วค่ะ
ร้านลุงจิมมี่นะ
กระโปรงผ้าคามน่ะเหลือสองตัวน่ะ สวยๆ เด้อ สามข้างในหุ่น 250 เขารุ่นเขาโฆษณา
บันไดไอ้นั่นเราไปไหน
อันนี้กางเกง
บันได
กางเกง 250 ค่ะ ธรรมดาน่ะ 350 แต่เขาตัดโฆษณานี้นะ
เห็นบ่
ร้านกลุ่มแม่บ้าน แล้วก็สวยๆ เด้อ
อันนี้ก็ย่านยังไม่ได้จับ ไม่ได้บาย ยกขึ้นยกลงมายังผิดอยู่
ไม่ให้ผมจับนี่
เอาลงทางใต้ อันนี้ตัวตั้งนั่น
ได้ที่ตะกั่ว
จับไปนะเฮ็ดไป
โอ้ย มันพลาดเลยนี่เนาะ
จะบาดมือให้แบบว่า เอาอีกแล้วจะทำลุงพลอีกแล้ว
โอ้ย มันแม่นอยู่บ่
ทำใหม่แล้ว
ตั้งเงิน ขอบทางใต้น่ะ ตั้งขอบหลักเหล็กฉากลงไป เออ นั่นละ
สวยด้วย
มันแม่นอยู่บ่
แม่น
สวยกว่าตัวที่เรา
ก็ต้องปาด ปาดแล้วมันก็สิเข้าลง
เบิ่งเดี๋ยวเอามาจับดู มาจับเนี่ย ค่อยสิขีดนี่
มันบ่แม่น เขาจะใส่แผ่นยาว เขากำลังคุยอยู่นี่ บ่ได้ยินบ่หูน่ะ
ขาอันนี้นะ
โอ้ย สิใส่ท่านอนบ่ครับ
ขาติดแอร์
ใส่ท่านอน
ก็จังว่าเขาจะเอาแผ่นยาวใส่ เขาเว้าอยู่แวบๆ บ่ได้ยินบ่หูน่ะ ยังว่า
โอ้ย โอ้ย กระดูกกระเดี่ยวนำเนี่ยเนาะ เบิ่งมีก็ดอก
ใช่ ใช่ เราสิเอาแผ่นยาวใส่ แล้วสิตัดแหกนี่ เข้าใจไหม เขาก็ยังมองว่าจะแหกยังไง
มันเหลือนิดเดียวเองลุง
เออ
แล้วก็แหกนะลุง ลุงทำอะไร
ฮะ
ใส่หน่อยเด้อ
แหกอยู่ก็มองอยู่ว่า ถ้าแหกออกมันจะเหลือเยอะกว่านี้ ไอ้ตัวเนี้ยมันเหลือเยอะ
อันยาวๆ นี่ก็
ไม่งั้นลุงก็ตัดเป็นเส้นตรงยาวเลยนะครับ
ระหว่างแผ่นสั้น ระหว่างแผ่นสั้นกับแผ่นยาว เราจะใส่ตัวไหนดี เรามองที่ความคุ้มค่าของเนื้องาน ของแผ่นไง ไอ้ที่ชาร์จที่เอามาชาร์จ
นี่ล่ะ สวยเด้อ ผ้าไหม
เยอะ
เมื่อวานซาอยู่ด้วยเหรอครับ เมื่อวาน
แต่นี่เป็นเกงมันจะใส่
อยู่ในกล่องมัน
คือปากเป็นสีนี้มันนี่
เรามองที่ความคุ้มค่าของแผ่นน่ะ ถ้าเราตัดแผ่นยาวกับแผ่นสั้นเนี่ย อันไหนมันจะคุ้มกว่า
ครับ
แผ่นยาวก็ตัดลายตรง
อันนี้นะมันยืดค่ะ
ยืด
ไหน
เหลือสองแผ่น แผ่นนั้นมันเต็มอยู่แล้ว พี่มองดูสิ
Morning
เต็มล็อกพอดี
ตัวนี้ละงามข่อยว่า
วันนี้ FC จากประเทศนอกจะมาเหมาร้านแม่คำใส แม่เพียรก็เลยมานั่งรอเขาก่อน
เพิ่นเคยหนุนน่ะนะ
สวิตเซอร์แลนด์ นัดกัน 11 โมง
เหรอ โอ้โห ดีใจ
โทรไปเมื่อกี้นี่บอกว่าใกล้เข้ากุดเรือคำแล้ว
เขาใส่
ขนาด
เจอกัน EP ต่อไปนะฮะ สำหรับคลิปนี้นะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ด้วยกับช่องภูชาแนลนะครับผม
สีนี้เลยนี่